ยี่สิบเอ็ด ประโยคคำพูดทรงพลัง สร้างแรงบันดาลใจในชีวิต หนึ่ง สิ่งที่เสี่ยงที่สุดคือการไม่เลือกทำอะไรเลย สอง การที่จะเป็นหนึ่งเดียว โดยที่หาใครมาแทนไม่ได้ คุณต้องทำตัวให้แตกต่าง สาม การประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นไม่ใช่เพราะเราไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นเพราะเราสามารถลุกขึ้นมาได้ในทุกๆครั้งที่ล้ม สี่ อย่ารังเกียจความพ่ายแพ้ เพราะคือกุญแจสำคัญไปสู่ชัยชนะ ห้า คุณต้องทำในสิ่งที่คุณฝัน แม้ว่าคุณจะกลัวมันก็ตาม หก คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนทำความเข้าใจว่าหาคืออะไร เจ็ด ไม่มีอะไรคือเรื่องล้มเหลว เพราะทุกความล้มเหลวคือการเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิต แปด จงใช้เวลาโฟกัสกับการหาตัวตนให้เจอ ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำ สิ่งที่คุณกำลังสร้าง มันคือสิ่งที่คุณภาพ และมีประโยชน์กับผู้อื่นหรือไม่ เก้า เป็นคนที่เดินช้า แต่ไม่เคยเดินถอยหลัง สิบ ลงมือทำในสิ่งที่ต้องทำ ถึงแม้ไม่รู้สึกอยากจะทำ สิ่งนี้เรียกว่าวินัย สิบเอ็ด การมีความรู้เพียงอย่างเดียว ยังไม่พอ ต้องรู้จักนำมันออกมาใช้ และการมีความตั้งใจอย่างเดียว มันก็ยังไม่พอ ต้องรู้จักการลงมือทำด้วย สิบสอง ไม่มีอะไรน่าอาย กับการมองดูคนอื่นกำลังทำในสิ่งที่คุณเคยพูดว่าทำไม่ได้สักที สิบสาม อย่ามัวแต่อายในสิ่งที่เราทำผิด แต่จงเรียนรู้จากมัน สิบสี่ คนที่มองโลกในแง่ร้าย จะมองเห็นอุปสรรคอยู่ทุกๆโอกาส ส่วนคนมองโลกในแง่ดี จะเห็นโอกาสอยู่ทุกๆอุปสรรค สิบห้า ถ้าคุณหัวเราะ เพราะฉันเป็นตัวประหลาด ฉันก็จะหัวเราะคุณที่คุณไม่มีอะไรต่างจากคนอื่น สิบหก ศรัทธาคือการที่คุณเริ่มก้าวขึ้นบันได ขั้นแรก ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่เห็นบันไดทุกชั้นก็ตาม เจ็ด อย่าไปภาวนาขอให้ชีวิตมีแต่ความเรียบง่าย แต่ให้ภาวนาขอความเข้มแข็งเพื่อให้ชีวิตสามารถอดทนต่อการยากลำบาก สิบแปด บ่อยครั้งที่จินตนาการนำเราไปสู่โลกที่ไม่มีอยู่จริง แต่ถ้าปราศจากจินตนาการ เราก็จะไม่สามารถไปที่ไหนได้เลย สิบเก้า จงใช้เวลาไตร่ตรอง รอบคอบ เมื่อเวลาปฏิบัติมาถึง จงลงมือทำอย่างเด็ดเดี่ยว ยี่สิบ ก่อนที่คุณจะพยายามขึ้นสู่จุดสูงสุดของวิทยาศาสตร์ คุณจะต้องเรียนรู้พื้นฐานของมันก่อน ยี่สิบเอ็ด ถ้าไม่ลงมือทำอะไรก็เป็นไปไม่ได้ ความสำเร็จเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากผลของการทำงาน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ล้มเหลว จงตั้งใจตั้งเป้าหมายไว้ให้ดี และ หากคุณตั้งเป้าหมายอยู่ที่ดวงจันทร์ ถึงแม้คุณจะไปไม่ถึงดวงจันทร์ แต่คุณก็ยังได้อยู่ท่ามกลางหมู่ดาว